ฉันอยู่ได้แล้ว อยู่โดยที่ฉันไม่มีเธอได้แล้ว
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมา react เพลงอยู่ได้แล้วของวง LIPTA นั่นเองครับผม feat วง Mirrr ด้วยนะจะบอกให้นี่เขามาไม่ธรรมดารอบนี้ผมตื่นเต้นมากๆเพราะว่า มันเต็ม TikTok ผมไปหมดเลยเพลงนี้มันอยู่เต็ม TikTok ไปหมดเลยผมไม่สามารถรอได้แล้วถ้าอย่างนั้นรออะไรล่ะไปลุยกันเลย เฮ้ยเป็นแนวมัธยมว่ะ
ฉันยังจำได้ทุกเรื่องราววันนั้นที่ชายซ้ำ
ฟอนต์ปะ ฟอนต์ BNK ปะทุกคน
เคยพูดว่าลืมได้แล้วคือคำโกหกทั้งนั้น พยายามไม่คิดถึงเธอแต่ทำไม่ได้สักครั้ง
เหมือน feel แบบ เจอกันตอนวัน
ฉันไม่เคยจะลบเธอไปจากใจ
จบงี้ปะ อือฮึ
ฉันมีเรื่องอยากบอกให้รู้แต่เธอไม่จำเป็นต้องรู้ ชีวิตฉัน
ฟอนต์น่ารักอ่ะ
วันนี้มันเป็นอย่างไร ฉันอยู่ได้แล้ว โดยที่ฉันไม่ลืมเธอได้แล้ว รู้กับการที่ต้องอยู่กับความเสียใจ
ผมนึกถึงไอ้นั้นอ่ะ
แค่
ผมเห็นช็อตเมื่อกี้แล้วผมนึกถึงฮอร์โมนอ่ะที่สไปร์เต้นกับ เพื่อนของเขาอ่ะที่ฮอร์โมนอ่ะถ้าใครเคยดูจะจำได้ฉากนี้ มันกลับมาในหัวเลยคิดถึงฮอร์โมนจัง
ฉันนึกถึงเธอแล้วฉันไม่ร้องไห้ ฉันอยู่ได้แล้ว อยู่โดยที่ฉันไม่มีเธอได้แล้ว
อืม
วันนี้ฉันมีได้แค่ ความเสียใจ แค่นั้นมากพอ
เขาน่าจะเคยเป็นแฟนกันป่ะสองคนนี้
ฉันจะยังไม่เคยลืมเธอสักวินาที แค่อยากจะรู้ว่าเธอเป็นไง
น่ารักอ่ะ feel มัธยม
ทำให้เธอสุขทำให้เสียใจ ทำให้ยิ้มเก่งทำให้ร้องไห้ ก็ไม่ได้คอยจะกลับคืนมา อาจจะมีเพียงแค่รอยน้ำตา แต่ก็ไม่อยากเท่าไรคงไม่รักกันไปฉันลืม ฉันไม่อยากบอกให้รู้ แต่ไม่จำเป็นต้องรู้ ชีวิตฉันวันน มันเป็นอย่างไร ฉันอยู่ได้แล้ว
โห
โดยที่ฉันไม่ลืมเธอได้แล้ว
ผมเชื่อว่าผู้หญิงยังรู้สึกอยู่เว้ย
กับการที่ต้องอยู่กับความเสียใจ แข็งแรงมากพอ ฉันนึกถึงเธอแล้วฉันไม่ร้องไห้ ฉันอยู่ได้แล้ว อยู่โดยที่ฉันไม่มีเธอได้แล้ว วันนี้ฉันไม่ได้เจ็บปวดกับความเสียใจ แข็งแรงมากพอ แม้ว่าฉันจะยังไม่เคยลืม สักวินา
โอ้ยประโยคนี้
วันที่ดาวลอยเต็มฟ้า ความสวยงามของช่วงเวลาเหล่านั้น มัน
โอ้ยคิดถึงมัธยมอ่ะ
คิดถึงเธอแทบตายแต่สุดท้าย ฉันก็อยู่ได้แล้ว โดยที่ฉันไม่มีเธอได้แล้ว วันนี้ฉันไม่ได้เจ็บปวดกับความเสียใจ แข็งแรงมากพอ แม้ว่าฉันจะยังไม่เคยลืม เธอสักวินาที
โคตรดีอ่ะ เหมือนเป็น feel แบบ move on ได้แล้วงี้ปะ โอ้ ขนลุกอ่ะขนลุกจริงๆนะเนี่ย โคตรดีอ่ะ
ฉันอยู่ได้แล้ว อยู่โดยที่ฉันไม่มีเธอได้แล้ว วันนี้ฉันไม่ได้เจ็บปวดกับความเสียใจ แข็งแรงมากพอ แม้ว่าฉันจะยังไม่เคยลืมเธอสักวินาที
โหทุกคน โคตรดีเหมือนเป็นเพลง feel แบบไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วอะ แบบเจอหน้าเธอก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนเมื่อก่อนแล้วผมเดานะสองคนเมื่อกี้น่าจะเป็นแฟนกันปะแล้วก็เลิกกันไปแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วทีนี้ก็เหมือนมีภาพตอนปริญญาตรีด้วยปะที่จบไปอะแล้วก็ทีนี้ก็ เป็นความทรงจำของช่วงมัธยมแต่ละช่วงแต่ละช่วง ชอบนะชอบชอบชอบ MV สื่อสารได้ดีมากแล้วก็มีช่วงมัธยมเข้ามา ทำให้เราแบบอินอ่ะเพราะว่าทุกคนก็เคยผ่านมัธยมทุกคนก็เคยมีคนที่ชอบตอนมัธยมถูกปะ เออ สุดยอดว่ะสุดยอดสุดยอดสุดยอดชอบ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 ก็ยังไงก็ฝากเพลงอยู่ได้แล้วของ LIPTA feat. Mirrr กันด้วยนะแล้วท่อนพี่ Mirrr อ่ะโอ้โห ขึ้นมาคือ สุดอ่ะ คือเข้าใจเลยว่าทำไม mass อ่ะแบบมันสุดจริงๆอ่ะช่วงเวลาทุกอย่าง ทำออกมาได้ดีมากเนื้อเพลง ฝากด้วยครับไปติดตามกันเยอะๆไปฟังกันเยอะๆครับผม ยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังกันไว้เจอกัน EP ต่อไปจ้าบ๊ายบายครับ